สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินไส้กรอกไก่อีสานกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่า ไม่ได้กินนานเลยเนาะ ลอยซื้อมาจากบ้านแล้วก็มาแช่ช่องฟรีซไว้ ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งถุง คือจะแบ่งแบ่งแบ่งไว้เวลาจะกินใช่ไหม เวลาน่าจะกินเราก็จะหยิบออกมาหนึ่งถุง แบ่งเป็นถุงเล็กๆไว้ให้อ่าพอปริมาณเท่าที่เรากินหมด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้ขิงดอง อันนี้ กระเทียมโทนดอง แล้วก็พริกสดนะคะ แล้วก็กะหล่ำปี กินได้กับผักที่เราชอบเลยนะ แต่เราชอบกินกับผักแบบนี้มากกว่า โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะแล้วเนาะ ไปกินกันเลย มากินไส้กรอกค่ะ มากินไส้กรอกไก่อีสานเนาะ นี่ร้อนๆเลยทุกคน หืม อืม อืม ร้อนมากค่ะ อืมร้อน อืม ผักกำลังกรอบๆพริกเลยค่ะ อืม อืมขิงดองก็อร่อยนะ กระเทียมโทนดอง อืม อร่อยมาก <laughs> ไม่ได้มาทำกินโชว์ให้ทุกคนดูนานเลยเนาะ ช่วงนี้ก็พักหลังมานี้ไม่ว่างเลยทุกคน มีแต่เรื่องให้ไปทำยุ่งวุ่นวายตลอด อืม นี่ค่ะ อืม ทุกคนเห็นมันๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทอดกับน้ำมันนะเราใช้หม้ออบลมร้อน เราใช้หม้ออบลมร้อนอ่า ยี่สิบนาที ละลายน้ำแข็ง ละลายน้ำแข็งก็เกือบสิบนาที ละลายน้ำแข็งแบบแค่ช่องฟิตอะเนาะ นานหลายวัน อืมกระเทียมโทนดอง อยู่ในห้อง ยังไม่ได้ไปไหน ก็ใส่แต่ชุดนอนไปก่อน แต่หน้าตาล้างแล้ว ใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบ อืมนี่นะคะพริก อือหือ ขิงดอง อืม อืม อืมพริกก็เผ็ดได้ใจ ไส้กรอกก็ร้อน อืม ไม่ได้กินประหยัดนะทุกคน มันร้อน อืม นี่เลยค่ะ มีใครกินกะหล่ำปีเหมือนเราแบบนี้มั้งก้านแข็งๆไม่กิน อืม ร้อน อืม ถ้าไม่กินร้อนๆก็ไม่อร่อย ถ้ากินร้อนๆมันจะแซ่บกว่า อืม ไปดูช่องพี่บ่าวแดงใช่ไหมเห็นเขากินพวกอืม อะไร พวก ไส้กรอกพวกตีนงัวอะไรดองของเขาอ่ะ เขาเรียกอะไร ดองไหม ไม่แน่ใจ ตีนงัวดอง หรือไอ้กุ้งฝอยๆที่แบบ เขาเขาทำเป็นอะไรเหมือนเหมือนหมักอ่ะ แล้วเห็นเขากิน ชอบดูชอบดูช่องช่องพี่บ่าว ช่องช่องพี่บ่าวแดง <laughs> น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย เห็นไหมบอกแล้วเป็นคนความจำสั้น เห็นเขากินแล้วแบบน่าอร่อยเราก็เลยนึกขึ้นได้ ไปเอาของโปรดเราออกมากิน อืม กระเทียมโทนก็อร่อย แล้วก็ พวกช่องน้องหมวยช่อง ตั้มมี่หิวข้าว เราชอบดูเนาะ สามสี่คนนะ คือเขาแบบ เขาถ่ายแบบ บ้านๆเป็นธรรมชาติไม่ ไม่มาแอปไม่มาอะไรแล้วไม่ ไม่มานั่งพูดถึงใครที่แบบ ในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะคุยแต่เรื่องของพวกเขาสนุกสนุก เราชอบมากเลยติดตามพวกเขาอยู่ ช่องน้องหมวย อืม ทุกคน เหลืออีกห้าลูก จะหมดไหมมาลุ้นกัน เหงื่อแตกแล้วค่ะ เผ็ด อืมขอว่ากินน้ำแป๊บนึงนะ ที่เราใส่ไมค์อ่ะเพราะว่าอยากให้ได้ยินเสียงที่เราพูดนะไม่ใช่ว่า อยากให้ได้ยินเสียงที่เรากินมันดังๆอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่นะ เราอยากให้ได้ยินเสียงที่เราพูดเพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะโทรศัพท์เราก็ยี่ห้อถูกๆบางทีเสียงมันเข้าไปเวลาเราพูดอย่างเงี้ยเสียงมันเข้าไปก็อาจจะได้ยินไม่ชัดก็เลยต้อง ใช้ตัวช่วยไมค์ น้ำตาเริ่มคลอแล้ว แต่ก็หยุดไม่ได้ อีกสองลูกสู้ๆทุกคน เผ็ดจริงแต่หยุดไม่ได้ มันเหมือนมีฮอร์โมนอะไรสักอย่างที่สั่งว่าห้ามหยุดกินนะ ที่หายไปก็ ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะทุกคน หายไปทำหน้าที่ของลูกของแม่ พาพ่อหาหมอ พาลูกหาหมอ เขากลับไปดูแลเขา ยังมีชีวิต อยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ ดูแลกันไปนะคะทุกคน ถ้าวันใดเราจากไปหรือเขาจากไปจะได้ไม่ต้อง มารู้สึกเสียใจภายหลังว่าเออทำไมตอนเขาอยู่เรา ไม่ดูแลให้เต็มที่ ถ้าตอนมีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดูแลกันไปให้เต็มที่ แล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจภายหลังเลยว่า <coughs> ตอนนั้นมันสายไป เราเคยรู้สึกแบบนี้เนาะ รู้สึกเสียใจภายหลังจะเป็นกับยายเรานะ เป็นกับยายของเรา แต่ช่วงนั้นก็ เราก็ยังอายุไม่เยอะก็ยังคิดไม่ได้แหละสิบแปดสิบเก้าเนาะ ยายเราก็เสียไปไวเหมือนกัน ถามว่า เราทำงานได้ส่งเสียให้ยายไหมส่งเสียนะเขาส่งให้ เดือนละห้าพันตลอด ตากับยาย แต่แค่ ไม่ได้อยู่ดูแลเขา ให้มากกว่าที่ควรเหมือนที่เขาอยู่ดูแลเหมือนที่เขาดูแลเรามาจนโตอะไรอย่างเงี้ย เราโตมากับตากับยายเนาะ เพราะฐานะทางบ้านยากจนมากตอนนั้น เข้าดึงเข้าดราม่าเฉยเลย อืม อันนี้อร่อยชอบ ขิงดองขิงกิน กินในปริมาณที่ ที่เอ่อจำกัดนะคะก็จะดีต่อสุขสุขภาพกินมากเกินไปก็ไม่ดีสมุนไพรบางอย่างกินมากเกินไปก็ไม่ดี โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากินหมดเกลี้ยงเลย มากินเอ่อไส้กรอกไก่อีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่บ้านซื้อมา ก็มากินให้ทุกคนดูมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเผื่อจะ เป็นแรง เป็นตัวช่วยในการที่แบบอยากเจริญอาหารอะไรประมาณนี้เนาะอาหารเย็น ในการที่แบบลดน้ำหนักได้ด้วยนะ กินตัวนี้ก็ลดน้ำหนักถ้าไม่กินข้าวเย็นก็กินตัวนี้ก็ลดน้ำหนักได้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็มาทำคลิปกินให้ดูเพียงเท่านี้แล้วถ้าเรา มีเวลาว่างทำคลิปก็จะมาทำให้ดูอีกว่าเรากินอะไร วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้วยก็ดี กับขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกคนก็โอเควันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย